จริงๆ เรื่องการทุจริตเนี่ยมันมีทุกที่ครับทุกแผนกทุกฝ่ายหนึ่งในนั้นก็คือพนักงานอีเวนต์คือเวลาไปออกอีเวนต์เนี่ยมันก็จะต้องมีการรับเงิน รับเงินสด รับเงินจากการสแกนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือบางครั้งมีการขายโปรโมชั่น เช่นโปรโมชั่น หนึ่งร้อย บาท แต่ว่าเซลล์เนี่ยก็ไม่ได้ขายโปรโมชั่น ขายในราคาปกติ แล้วก็ส่งรายงานว่าเป็นขายโปรโมชั่น เอาส่วนต่างไปใช้เป็นเงินส่วนตัว จริงๆ แล้วกลโกงครับมีเยอะแยะมากมาย ที่ผมเจอก็คือพอนับสต็อกเป็นสินค้าสูญหายเซลล์ก็รับผิดชอบยอดเงินสมมติหายหมื่นหนึ่งบางบริษัทก็มีนโยบายแปลกๆว่าให้ผ่อนชำระคืน เช่นของหายหมื่นหนึ่งผ่อนชำระเดือนละพันสิบเดือน เจ้าหน้าที่ขายอีเวนต์ก็ทำเป็นของหายเหมือนเป็นการผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์สิบเดือน เรื่องกลยุทธ์กลโกงของงานอีเวนต์มีเยอะมากมาย มีหลากหลายวิธีสุดๆ มีทั้งรูปแบบสินค้าที่นับจำนวนได้สินค้าที่นับจำนวนไม่ได้ มันก็มีหลายแบบ วิธีการป้องกันเนี่ยต้องพูดตรงๆว่ามันตอบยากมากๆ แต่มันก็ต้องมี อย่างของผมเนี่ยผมก็มีวิธีการตั้งต้นสต็อก แล้วก็นับสต็อก แล้วก็มีกล้องวงจรปิด ผมก็จะมีกล้องวงจรปิดตัวเล็กๆที่ใส่ซิมเอาไปติดไปที่อีเวนต์เพื่อเก็บบันทึกภาพว่าเซลล์ตั้งโปรโมชั่นแล้วก็จะมีการสุ่มตรวจ แล้วก็เรื่องของการใช้ พี โอ เอส ในการบันทึกการขาย แล้วก็โดยให้ลูกค้าเน้นสแกนจ่ายอะไรแบบนี้ แล้วก็มีแบบสำรวจ ผมก็จะมีตัว คิว อาร์ Code แบบสำรวจความพึงพอใจให้ลูกค้าเนี่ยสามารถสแกนแล้วก็ประเมินหรือแจ้งสิ่งที่มันผิดปกติได้ นโยบายเหล่านี้ผมว่ามันก็เป็นนโยบายพื้นฐานแหละเราควรจะมีเพื่อให้การทุจริตเนี่ยมันทำยากขึ้น ถ้าเขาทุจริตยากเขาก็จะไม่ทุจริตสำหรับคนที่มาเพื่อทุจริตเขาจะไม่อยู่ครับเขาก็จะลาออกไปเพราะว่าเขาทุจริตไม่ได้ เรื่องนี้จะช่วยป้องกันได้ครับ